เรื่องของการเมืองเดี๋ยวรอสรุปสั้นๆว่าล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้เนี่ยมีการพิจารณาเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรี
ไปดู รอ อืม ครับ
ในแง่ของการเสนอชื่อของคุณพิธา
ครับ
แล้วปรากฏว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีการส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการดำเนินการของรัฐสภาเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ตัดสินอะไรนะ
อือฮึ
บอกแค่ว่าไม่รับยกคำร้อง
อ่าไม่รับคำร้อง
เพราะ ผู้ตรวจการแผ่นดินและคนที่มายื่นเรื่องกับศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้าเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง
อ๋อ
คนมีส่วนได้เสียโดยตรงคือสมาชิกรัฐสภาเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกรัฐสภาต้องยื่นเรื่องผ่านประธานรัฐสภา
ครับ ครับ
ประธานรัฐสภายื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญถึงจะพิจารณาว่าไอ้สิ่งที่มีการลงมติกันเนี่ย
อืม อืม
ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อ๋อก็คน
อธิบายง่ายๆ
คนร้องผิดคน ประมาณนั้น
แล้วก็ในแง่ของตัวพรรคก้าวไกลเองเขาก็บอกว่าคงยังไม่มีการยื่นเรื่องณเวลานี้
ครับ ครับ อืม
กลไกสภาก็อยากให้แก้กันในสภา
อ่าใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวรอดูจะยังไงต่อแต่เบื้องต้นเนี่ยท่านวันนอร์เองก็มีการบอกว่า
อือฮึ
น่าจะนัดประชุมโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยในวันที่ 22 สิงหาคมนี้
อืม อ๋อวันสัปดาห์หน้าวันพุธ
ใช่ครับ
นะครับ
ประมาณวันพุธเดี๋ยววันนี้เนี่ยทีมกฎหมายเขาจะมีการประชุมกัน
อือฮึ
เพื่อดูในแง่เรื่องของ มติของศาลรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้น
อืมอืมอืม
นะครับว่าจะมีผลต่อเรื่องของการดำเนินการ
ครับ
อย่างไรด้วย
นะฮะอันนี้ก็ลองติดตามสำหรับการเมืองนั่นเองนะครับ
นะครับ